วันนี้ทีม เอ็น สาม ของเราจะมาลองทำข้อสอบเก่า รอบล่าสุดกันค่ะ เป็นรอบที่แล้วเลย ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในส่วนของไวยากรณ์ ส่วนแรก วันนี้เตรียมมาให้ หก ข้อเบาๆก็แล้วกันนะคะ เริ่มที่ข้อแรกกันเลย ข้อที่หนึ่งอ่านโจทย์แล้วเราจะเลือก choice ไหนดี โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเรียนค่ะ เคียวชิซึเดะ ก็คือที่ห้องเรียน เป็นคำพูดของน่าจะเป็นนักเรียนนะคะ อันซัง พูดกับคุณครูประโยคแรกว่า คุณครูครับ เขียนใบสมัครงานประกวดสุนทรพจน์แล้วนะครับ แต่มันมีจุดที่ไม่เข้าใจวิธีเขียนครับผม วิธีเขียนตรงนี้น่ะ จุดจุดจุด ได้ไหม ดีไหม โอเคไหม ข้อนี้เราจะเลือก B boy นะคะ เราจะเลือกคำช่วยเดะ มันจะเป็น โคโคโนะคาคิคาตาวะโคเรเดอิเดสกะ มีใครเคยได้ยินสำนวนโคเรเดอิเดสกะไหมคะ ก็คืออันเนี้ยได้ไหม อันเนี้ยดีไหม อันเนี้ยโอเคไหม สำนวนในโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี้ยก็เหมือนกันค่ะ โคเรเดไดโจบุเดโชกะ วิธีการเขียนตรงนี้มันโอเคไหมครับ วิธีการเขียนตรงนี้มันใช้ได้ไหมครับ วิธีการเขียนตรงเนี้ยดีไหมครับคุณครู ถัดไป ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนี้ง่าย ข้อนี้ถ้าเรารู้จุดบอกใบ้รู้หินนะคะ เราจะสามารถเลือก choice ได้ภายในแบบ ห้า วินาที สิบ วินาทีเท่านั้นเลย ยังไม่มีใครส่งคำตอบ พี่กระต่ายจะใบ้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือคำใบ้นะ จะถามว่าเฉพาะคันจิคำเนี้ยที่ขีดเส้นใต้เอาไว้สองเส้นนะคะ มันคืออะไรคะคำเนี้ย ทุกๆคนน่าจะเคยเจอคันจิตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ มันออกเสียงว่าโคเอ็นใช่ไหมโคเอ็นก็คือสวนสาธารณะ คิตายามะโคเอ็น สวนสาธารณะที่ชื่อคิตายามะ มันเป็นสถานที่ค่ะ แล้วมันจะมีอยู่ choice หนึ่ง มีอยู่ไวยากรณ์หนึ่งที่ใช้บอกสถานที่ค่ะ นั่นก็คือ choice ข้อ A นิโอยเตะแปลว่าที่ค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ สถานการณ์เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ home page ค่ะ คิตายามะชิโนะโฮมุเพจิ เพจของจังหวัดคิตายามะ เขาประกาศอะไรสักอย่างหรือว่าเขาชี้แจงอะไรบางอย่าง เขาบอกว่า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เป็นเวลาสองวันเนี่ยนะ งานเทศกาลฤดูร้อน ถูกจัดขึ้นที่สวนสาธารณะคิตายามะ นิโอยเตะ ทำหน้าที่ได้สองแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชี้สถานที่ สอง ระบุวันเวลาอย่างเฉพาะเจาะจงค่ะ Choice ที่สอง นิโทเตะ มันแปลว่าสำหรับ ใช้ในการแสดงมุมมองของใครบางคนนะคะ สำหรับฉันพ่อแม่สำคัญที่สุด สำหรับฉันครอบครัวสำคัญที่สุด Choice C นะคะ มีวิธีการใช้งานสองแบบค่ะ นิไทสเตะ วิธีการใช้งานแบบที่หนึ่งก็คือแสดงการกระทำต่อใครบางคน วิธีการใช้งานแบบนี้มันจะแปลว่าต่อก็ได้ แก่ก็ได้ หรือกับ ก็ได้ อีกวิธีการใช้งานหนึ่งค่ะ แสดงความขัดแย้ง แสดงความขัดแย้งที่แปลว่าแต่ และ choice D dog นะคะ นี่ซุยเตะ อันนี้ไวยากรณ์ เอ็น ห้า ไวยากรณ์ เอ็น สี่ ที่แปลว่าเกี่ยวกับค่ะ ใช้แสดงเนื้อหาที่พูด แสดงเนื้อหาที่เขียน อ่าน ฟังต่างๆ อย่างเช่น สัปดาห์นี้จะเขียนเรียงความเกี่ยวกับอาหารไทยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดไปข้อที่สามค่ะ คันจิคำนี้นะคะ ทรงเค คันจิตัวนี้ดาเละ ข้อนี้มันก็มีคำบอกใบ้เหมือนกันนะคะ เอาบอกใบ้เลยแล้วกัน เราเห็นคำว่าดาเละมา อันนี้คือคำบอกใบ้นะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ คำช่วยตัวไหน มันมักจะใช้กับคำแสดงคำถามบ้าง อันนี้เล่นเล่นแบบทางลัดเล่นแบบเอาง่ายๆ เอาตัวรอดง่ายๆเลยนะคะ คำช่วยที่มักจะ มักจะนะคะ ไม่ใช่เสมอไปนะ คำช่วยที่มักจะใช้กับคำแสดงคำถามที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือคำช่วยโมะใช่ไหม เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราจะตัด choice A ทิ้งไปก่อน แล้วเราก็จะตัด choice B boy ทิ้งไปก่อน มันก็จะเหลือ choice C กับ choice D เรามาดูความหมายของโจทย์กันก่อน โจทย์ข้อที่สามเนี่ย เขาบอกว่า ฉันน่ะ นับถือพี่ชายของฉัน ที่ใจดี และโอบอ้อมอารี ไม่ว่าจะต่อใครก็ตาม หมายความว่าเขาเคารพยกย่องพี่ชายของเขามากเลย เพราะว่าพี่ชายของเขาอะค่ะ มีความใจดี อบอ้อมอารีต่อใครๆก็ตาม ทีนี้เราจะเลือกคำช่วยนี้ หรือว่าเราจะเลือกคำช่วยขละดีล่ะคะ เราก็ต้องเลือกคำช่วยนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกคำช่วยนี้มันก็จะแปลว่าพี่ชายของฉันเนี่ย อบอ้อมอารี ใจดีมีน้ำใจ ต่อใครใครก็ตาม คือพี่ชายให้ความอบอ้อมอารีต่อผู้อื่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราเลือก choice D dog ค่ะละ มันจะแปลว่าคนอื่นๆเนี่ยเคารพยกย่องพี่ชายเขาซึ่งมันไม่ใช่นะคะ ความหมายมันกลับกัน เวลาที่เราจะต้องบริหารเวลาในการทำข้อสอบนะคะ พยายามมองหาอะไรสักอย่างที่มันเป็นคำบอกใบ้ อะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะ มันก็จะแบบทำให้เราเชื่อมโยงไปหาไวยากรณ์ต่างๆ ทำให้เราเชื่อมโยงไปหาคำช่วยตัวต่างๆนะคะ ถ้าเราลุยอ่านโดยที่ไม่เอ๊ะเอ๊ะอะไรเลย มันก็จะใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นี้ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นการทดสอบคำวิเศษที่ใช้ร่วมกับไวยากรณ์บางไวยากรณ์ คำวิเศษที่ใช้ร่วมกับประโยคบางประโยค ข้อนี้แค่เราอ่านโจทย์นะคะ เราก็จะเลือก choice ได้เลย โจทย์เขาบอกว่า เพราะว่าจะใช้สิ่งพิมพ์เนี้ยในชั่วโมงเรียนของสัปดาห์หน้านะ กรุณานำมาด้วยล่ะ กรุณานำสิ่งพิมพ์อันเนี้ยที่จะใช้เรียนในสัปดาห์หน้าเนี้ยมาด้วยนำมาให้ได้อย่าลืม ก็คือ choice D dog นะคะ คานาราซุนะคะนำมาให้ได้นะ ส่วน choice อื่นๆนะคะ choice A มาตะคุแปลว่าทั้งหมด โดยทั้งหมด ถ้ามันเทียบกับ choice D dog choice D dog จะเหมาะสมกว่านะคะ กรุณานำมาให้ได้ คือหมายความว่าเป็นการเน้นย้ำเน้นเตือนว่าอย่าลืมเชียวล่ะ choice B boy นะคะ ฮิโจนิ มากมากคล้ายคล้ายทดเทโมค่ะ choice C cat เคชิเตแปลว่าไม่เลยไม่ค่อยนะคะ มักจะใช้ไม่มักสิ ใช้คู่กับรูปประโยคปฏิเสธค่ะ ข้อนี้เราจะตัด choice C cat ทิ้งออกอันดับแรกเลย เพราะว่าโจทย์ข้อที่สี่เนี่ยเป็นรูปประโยคบอกเล่า แต่ choice ข้อ สี่ ต้องใช้กับรูปประโยคปฏิเสธตัดทิ้งไปได้เลย ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าอ่านจากความหมายของโจทย์ ก็พอจะเลือกคำตอบได้นะคะ มาดูโจทย์กันก่อนก็ได้ค่ะ โจทย์เขาบอกว่า ถูกเชิญไปงานแต่งของเพื่อน แต่มีการทำงานนอกสถานที่ จุดจุดจุด อีเคไนไม่สามารถไปได้ ข้อนี้เราจะเลือกข้อ A ถูกเชิญไปงานแต่งของเพื่อน แต่มีการทำงานนอกสถานที่ ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถไปได้ หมายความว่าไม่ว่าเพื่อนจะขอร้องยังไง คนอื่นจะชักชวนยังไง ต่อรองยังไง ฉันก็ไม่สามารถไปได้จริงๆ ฉันต้องไปทำงาน Choice อื่น B boy โซเลโฮโดก็คือขนาดนั้น Choice C เซคักคุก็คืออุตส่าห์ Choice D dog นะคะซุยก็แปลว่าเผลอ ซุยตัวเนี้ยมักใช้กับไวยากรณ์เตชิมัตตะ เผลอทำอะไรบางอย่างลงไป สุดท้ายข้อที่ หก ค่ะ ในข้อสอบจริงไวยากรณ์ส่วนนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด สิบสาม ข้อ ข้อสอบไวยากรณ์เนี่ยมันก็มีหลายส่วนมีหลายแบบ อันนี้เป็นแบบแรกมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม คำถาม เดี๋ยวคราวหน้าถ้าพี่กระต่ายไม่มีปัญหากับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าฟ้าฝนที่บ้านนะคะ จะนำส่วนที่เหลือมาให้ทำกันอีกนะคะ โอ้โห โจทย์ข้อนี้นะคะ คันจิยุบยับไปหมดเลย คันจิตัวนี้คือ โอ เอ็น ปรากฏตัวบ่อยในข้อสอบ เอ็น สาม นะคะ โอ เอ็น ซึรุ โอ เอ็น สเตอิรุ ถัดไปคันจิตัวนี้อีก ยะคิว คันจิตัวนี้ก็เซนชุ สามคำนี้ถ้าจะสอบ เอ็น สาม ต้องได้แล้วนะคะ คันจิตัวนี้คาตะที่เหลือน่าจะได้ Choice A นะคะ คันจิคำนี้ คันจิตัวนี้ก็คือโทจู ก็ต้องได้เหมือนกันนะคำนี้ ดูโจทย์กันก่อนก็ได้ค่ะ โจทย์ข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากนักกีฬาเบสบอลที่ฉันเชียร์ คำว่า โอ เอ็น สเตอิรุ นะคะ แปลว่าเชียร์ก็ได้ แปลว่าให้กำลังใจก็ได้ นักกีฬาคนที่พูดถึงนี้เขาเป็นอะไรคะ เขาได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ค่ะ คาตะแปลว่าไหล่ ประโยคถัดไปชิบาราคุชิไอนิ ประโยคนี้นะคะ ก็คือจึงไม่ได้แข่งขันกีฬามาสักพักใหญ่ๆแล้ว ฉันรู้สึกเป็นห่วงเป็นกังวลมากๆเลยอะ ข้อนี้ก็ต้องถามว่าทำไมฉันจะต้องรู้สึกเป็นห่วงนักกีฬาเบสบอลคนนั้นล่ะ ก็เพราะว่าเขาบาดเจ็บใช่ไหม ประโยคข้อที่หกเนี่ยนะคะ เป็นการบอกเหตุผลค่ะ เพราะว่านักกีฬาที่ฉันเชียร์ นักกีฬาที่ฉันให้กำลังใจเขาบาดเจ็บ ฉันจึงเป็นห่วง แล้วไวยากรณ์ใน choice ข้อไหนที่ใช้บอกเหตุผล ก็คือ choice D dog ทาเมนิไม่ได้แปลว่าเพื่ออย่างเดียวนะ ทาเมนิที่แปลว่าเพื่อนะคะ ที่ใช้ในการบอกจุดประสงค์นะคะ จะเป็นไวยากรณ์ระดับ เอ็น สี่ N สี่ แปลว่าเพื่อ ใช้บอกจุดประสงค์ ฉันตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวแบบนี้ อยู่ในมินนะเล่มสามถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าจำบทไม่ได้แล้วว่าอยู่บทไหน แล้วทีนี้ถ้าเราขึ้นมาไวยากรณ์ระดับ N สาม ถ้าใครเรียนด้วยหนังสือ ห้าสิบห้า ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลาง ซึ่งดีมากเลยนะคะ ก็จะเจอไวยากรณ์ทาเมนิตัวนี้อีกที่หนึ่ง แต่มันจะแปลว่าเพราะค่ะ ใช้ในการบอกสาเหตุหรือเหตุผลค่ะ แบบเป็นทางการ Choice A โทจูเดะนะคะ ก็คือในระหว่างหรือกลางคัน ในระหว่างเดินทางไปทำงาน ฉันก็แวะซื้อกาแฟ Choice B boy อิปโปเดก็คือแสดงความขัดแย้ง แสดงความแตกต่าง ในอีกด้านหนึ่งในอีกมุมหนึ่ง หรือในทางกลับกันก็ได้ค่ะ แล้วก็โยนิใน choice ข้อ C นะคะ มีวิธีการใช้งาน มีคำแปล มีความหมายแบบเพียบเต็มไปหมดเลยนะคะ จะแปลว่าเพื่อก็ได้ จะแปลว่าเหมือนก็ได้ จะแปลว่าราวกับก็ได้ จะต้องไปดูโครงสร้างไวยากรณ์ของเขาอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาทดสอบตัวเองมาอยู่เป็นเพื่อนพี่กระต่ายนะคะ ก็หวังว่าไลฟ์ในคืนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบเดือนหน้านี้แล้วนะคะ เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งข้อสอบไวยากรณ์ส่วนแรกนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าพี่ไม่มีปัญหากับเทคโนโลยีและท้องฟ้านะคะ จะนำส่วนที่เหลือมาให้ลองทำกันอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ